ครับผมนะครับพามาดู ชุดของที่มาเหมาวันนี้ อันนี้เป็นตู้เอี่ยมละออ เป็นเจบินเล็กค่ายเอี่ยมละออ ไอ้ข้างล่างจะเป็น อันนี้มี8ใบ สวยๆเอี่ยมละออ18นิ้ว ไอ้ด้านล่างจะเป็นตู้เดนายนะครับตู้เดนายพร้อมดอก เอ๊ะน่าจะเป็นดอก น่าจะเป็นดอกชาเลนเจอร์ หรือไม่ก็2242นี่แหละครับ ตู้เดนายมี4ใบ แล้วก็จะมีตู้นี่ช่างโต้งสุรินทร์8ใบ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสูตรไหนน่าจะเจบินเล็ก นี่ของช่างโต้ง ตัวนี้ดอก2242ตัว V2 นะครับ เป็น2242 V2 ดอกใหม่ๆเลย ก็จะมีพวก เครื่องปรุง พวกไม้พวกหลอดไฟ กล่องแหลมน่าจะมีอยู่ประมาณ10กล่อง นี่ กล่องแหลม ฝั่งนี้อีก นี่ก็ เครื่องปรุง2แหลก เครื่องปรุงน่าจะ4แหลก5แหลกนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็น power มีแต่สมชัยสุรินทร์ศรีขอรภูมิ หนักๆตัวนี้ก็จะเป็น power cow ตัวนี้ก็จะเป็น QSC ไฟบาร์ ลังสายไฟมีประมาณ6ลัง7ลัง8ลังมี8ลัง ลังสายไฟนี่สายเมนเบอร์ใหญ่ๆเลย นี่ สายอ่อนเบอร์ใหญ่ๆเลย นี่ ลังขาวนี่ มีอยู่ประมาณ2 4 6 8 8ลัง ไอ้กล่องเครื่องปรุงนี้มีประมาณ6กล่อง กล่องเครื่องปรุงมีพวก mix พวก EQ พวก cross มีอยู่ประมาณ6กล่องเยอะเยอะอยู่ครับเยอะ นี่ก็ ขนไปเที่ยวแรก เดี๋ยวบนรถก็มีเดี๋ยวฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ ตัวนี้จะเป็น mix 2ตัว mix มีประมาณ6ตัวนะครับ อยู่นี่มี mix ประมาณ6ตัว ตัวนี้จะเป็นไอ Soundcraft ไอ Soundcraft ไอ LX7 ตัวนี้จะเป็นยามาฮ่าไอ MG 24 ตัวไอเอฟเฟกสองชั้นน่ะ ตัวนี้ มีโต๊ะยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ ขาเลด เดี๋ยวผมพาไปดูอีก เยอะครับ เยอะ นี่ไฟหลัก หลาย นั่งร้านก็มีประมาณ8ชุด นี่ตู้ตัวนี้ขายใบละ1,500พร้อมดอกไปเลย ดอกเดิมๆเป็นโอบอ้อมนะ เป็นโอบอ้อม48น่าจะเป็น4807หรือ4808นี่แหละ นี่ ดอกเดิมๆไม่เคยซ่อม นี่ น่าจะเป็น480ถ้าไม่08ก็07นี่ ทีนี้มี12ใบนะครับ นี่ ด้านหลังด้วย นี่ นั่งร้านมี8ชุดนี่ ใบละ1,500พร้อมดอกเดิมๆมี12ใบ เสียงกลางอยู่ข้างบน ไอเสียงกลางนี้ก็12ใบ เป็นดอกไอ ดอกคานิ K22 Network Armature อาจารย์เสียงกลางมัน เสียงแหลมเป็นของอะไรครับเสียงกลาง เสียงแหลมนี่แกลืม เดี๋ยวผมไปเปิดดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นดอก K22 Network Armature แต่แหลมนี้เดี๋ยวต้องไปเปิดดู อาจารย์ลืม นี่ แล้วก็จะมีตู้นี่2ใบ เอ้ย4ใบ เป็นดอก15นิ้วแกบอกตู้ใหญ่ แล้วไปแกะเอาดอกตัวนี้ อยู่นี่ก็24ใบแล้วนะครับนี่ อยู่นี่ก็24ใบแล้ว เบส12กลาง12เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นอีก ตัวนี้จะเป็นแหลมเอ้ย เป็นแหลม750เป็นแหลม750แล้วก็จะเป็นไอ้ ดอกจะเป็นดอก BM ดอก BM 300กับดอก B ไอ้ดอก P Audio ตูดเหลืองนะครับตัว6ตัว500วัตต์นี่ ตัวนี้ก็จะมีอยู่12ใบเหมือนกัน เป็น2x2นะ12ใบนี่ นี่ ตัวนี้จะเป็นดอก BM 300แหลม750นี่ ตู้2x1นี้นี่มีอยู่12ใบนะครับนี่ เยอะ นี่ นั่งร้าน8ชุดท่านใดหาอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอแกทำเป็นเสียง กลางแหลมนะครับเป็นกลางแหลมแกทำปากใส่เป็นปากฮอนตัวนี้นี่ตู้2ใบนี้นะ นี่ นี่แหละครับ ส่วนฮอนแบบนี้เยอะครับเยอะนี่ฮอนแบบนี้นี่ ฮอนแบบนี้นี่มีเยอะ เกือบ10ตัวแกแปลงตูดมาแล้วนี่ ใส่ตูดใหญ่ได้นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อน ไอ้ที่ผมขนไปแล้วก็มี มิกจะมีอยู่ประมาณ7 7 6 7ตัวมิก นี่ พาดูคร่าวๆนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์ ที่แบ่งปันให้นะครับ
นี่รอบที่10เมตรอ่ะ
ครับผมอาจารย์
คู่หนึ่งแต่นี่มันก็แต่มันส้มเลยแล้ว
อ๋อลอก
รอบตรงไง
นี่
รอบยาว
ลอกยาว
มันคู่หนึ่ง
กี่ประมาณกี่เมตรเนาะอาจารย์
สาวขึ้นไปละ
โอ้โห ดูครับนี่ ยาวมากครับลอกตัวนี้ นี่
ดินได้เลยมันหนักจน
ลอกมีเยอะประมาณ 4-5 ตัวนะครับลอก
เราไม่เป็นคู่มัน
มีประมาณ 4-5 ตัว นี่กล่องแหลม นี่ขาตั้ง อันนี้มิก
เบล
นี่รังนี้มีประมาณ 8-9 รังนะครับนี่รังขาวนี่ นี่ตูดฮอนก็จะเป็นของ P นะตัวนี้ นี่ P Audio PA ท่านได้หาอยู่ นี่ กล่องเครื่องปรุงเยอะมาก ไมลอยก็หลายชุดนะครับไมลอยมีหลายชุด ไมลอยก็มีหลายชุดอยู่ เดี๋ยวกำลังขนกันอยู่ โอเค นี่ตู้ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะ12 นิ้วเลยตัวนี้ มีอยู่4 ใบ นี่เหลือจากแกแบ่ง ให้ แกถวายโรงเรียนไปแล้วนะครับนี่ ถวายโรงเรียนไปชุดหนึ่ง หลานแกมาเอาไปชุดหนึ่ง นี่ กล่องเครื่องปรุง นี่ แหลกเครื่องปรุง ไปมีประมาณ 3-4 แหลกนะ ไมลอยก็หลายชุดนี่ไมลอย หลายชุดนี่
อันนี้ไม่ใช่เนี่ยนี่มัน
ครับผม
ทำมาเลยน้องอยู่ในกรงมันไม่ใส่กรง
ครับผม
กรงนอก
นี่ดอก2242มีอยู่4 ใบ สวยๆเลยนี่ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมีกำลังขนนะครับ นี่ ดูสายไฟดีกว่าครับเอ้านี่ สายลำโพง พวกสายไมค์ สายลำโพงสายไมค์ อันนี้อะไร โอ้อันนี้สายโอ้สายอะไรเนาะนี่ โอ้ multi-core ครับสาย multi-core นี่โอ้ เส้นใหญ่มาก นี่ กี่คอเนาะ โอ้ใหญ่ใหญ่เส้น น่าจะ นับ 2 4 6 8 10 12 14 16 16 คอ นี่ สายคอ16 คอนี่16 คอ
ที่มีพัดลมขายนี่
นี่สาย16 คอ
ต้นนั้นเปิดให้เลย
สวยๆเลยนี่อยู่ในกลังใหม่ๆ
ตัวนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวดูลังนี้ ลังนี้ก็จะเป็นพวกสายสัญญาณ
ใช้ก็ใช้ได้ไม่ใช่
นี่
ใช่ใช่นี่
อันนี้เป็นตู้ กี่นิ้วเนาะ น่าจะ12 นิ้วเลยครับ ตู้ PS แกบริจาคไปชุดหนึ่งแล้ว สายเยอะแยะ นี่กล่องแรมแบบนี้ก็มีนะครับ กำลังขน
222 นั่นสี่ตู้แล้ว
โต๊ะดอกอะไรครับอาจารย์
นั่นแค่นี้รุ่นนั่นแหละ
คันนี้ K22
แล้วอันนี้ปากของNS มันพร้อมปากความทุนมัน
อ๋อ MS อาจารย์
NTS
NTS อ๋อ
เบอร์ดูได้อยู่นะ
ครับมี network ไหมอาจารย์
อันไม่ใช่ได้ใช้
อ๋อครับ
คือใช้แต่ตัวตัดเสียงแหลมตัวนี้
ครับ
แต่ก่อนใช้อยู่แต่ก่อนที่ใช้อยู่นะใช้อยู่มันถอดออก
ครับ
ใส่ตัวนี้เต็ม
กำลังขน เดี๋ยว
อันนี้เอาไปด้วยนั่นเป็นที่แขวน
ครับอาจารย์
อันนี้สปอตไลท์มีอยู่4ตัวเอาไปเลย
นี่สปอตไลท์มี4ตัวอาจารย์บอก
ใช้หมดอ่ะไม่เอามันอยากหาก็ไปหา
นี่ เดี๋ยวขายถูกๆขายถูกๆ เดี๋ยว อันนี้เป็นรังหลอดไฟเนาะอาจารย์เนาะนี่
เราไปข้างล่างอาจารย์ลงหมดแล้ว
ข้างล่าง อ๋อนี่ เป็นรังหลอดไฟหลอดไฟกลมนี่
เดี๋ยวอันนี้ก็ออกก่อนอันนี้ออกก่อนมันจะเป็นสายกัน
นี่ บอร์ดไฟนะครับนี่ใหม่ๆเลยยังไม่ได้ใช้งานนี่บอร์ดไฟ บอร์ดไฟยังไม่ใช้งาน
อันนี้อาจจะมาเอาไว้อันนี้
โอ้นี่ว่าจะเปิดดูกล่อง
เอาไปพันสาย
ว่าจะเปิดกล่องนี้ให้ดูนะ
ไม่มีอะไร มันมีของอยู่
ก็ กล่องไหนมีของอาจารย์
ตัวนี้
ฮะ ไม่ใช่มีบ่อาจารย์
มีคนเดียว มีแขนอะไร
กับมีพวกแหลกมีพวกไอ้นี่มีพวกชุดเครื่องปรุงไม่ใช่บ่อาจารย์ นี่
อันนี้ของที่เขาวาดเพลงที่เขาอยากได้กันเยอะแยะรุ่นนี้
นี่ว่าเทค
อันนี้ก็ คอมเพรสเซอร์ของ
2134
รุ่นนี้แต่ก็รุ่นโบราณเขาอยากหามาทำพังไง
อันนี้ใหม่กิบเลยนี่
ไม่ค่อยได้ใช้ซื้อ
2134
ของวัดเทครุ่นเก่า
มิกวาเทคนี่แล้วก็มีของอันโต้นี่
อันนี้คอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์อันโต้
อันนี้คอมเพรสเซอร์อันนี้เป็นคลอส
นี่เห็นไหมสวยๆเลย
อันนี้ใช้ไว้ใช้ฮอนอันนี้ไม่ได้ใช้สักครั้งเลยเอามาเก็บไว้งั้น
ส ภาพอยู่ในแหลกนี้ ตอนนี้อาจารย์มายังไม่ได้ใช้เลยนะครับขับฮอนอาจารย์บอก
บอกมันเพียงแต่ช่วงล่างขับฮอน ก็ฮอนเสียตัวขับตัวหนึ่งสองเสียตัวขับหนึ่ง
ครับ
มันใช้
ของก็เยอะอยู่
มันตู้เล็กสองตู้
ครับผม นี่ แหลกนี่ ก็จะเปิดดูเดี๋ยวเปิดให้ดู เครื่องปรุง มีอะไรบ้าง มันมีอยู่สองแหลก มันเปิดไม่ได้เดี๋ยว ทยอยขนออกก่อน นี่ จะเป็น EQ Balancer กับ Compressor Balancer แล้วก็มีตัว
ไม่
ไม
ตัวข้างบนเป็นตัวปลั๊กไฟ
โปซาว ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟ
สมัยก่อนซื้อ3,000นะสมัยก่อน
ปลั๊กไฟตัวนี้ก็ที่ว่ามีไฟด้วยนี่แหละ
มัน
ปลั๊กไฟตัวนี้ก็ดีของ NPE นะครับนี่ปลั๊กไฟ
รุ่นเก่า
นี่ของ NPE แต่แหลกข้างในเดี๋ยว
มันจะพอเปิดมันปัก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 
ถ้ายกออกเลยผมเปิดให้ดูแหลกไหนมีอะไรบ้าง นี่ ตัวนี้เป็นตูด750พร้อมปาก สวยๆใหม่ๆเลยนี่750พร้อมปากจะมีอยู่4ตัว เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆ